Increasing the production and consumption of certified sustainable palm oil in the country. So how can we achieve this? The RSPO firmly believes that in order to make the palm oil sector truly sustainable, it's vital that the RSPO standards become embedded in a crucial driver of this change. We must continue to support the growers, especially smallholders, because 95% is a smallholder in Thailand, which is extremely high compared to other production regions. We need to support them to adopt
กระบี่ แล้วก็ใครบ้างเราไม่รู้อะไรเงี้ยเยอะแยะหมดเลยนะแต่ว่าเซียนทั้งนั้นนะครับ May I speak in Thai because my English is ก็ปี 2511 ที่เริ่มมีการส่งเสริมและ 2525 ที่มีการเริ่มปลูกกันจริงจังและตอนนี้เราจะมีเกษตรกร เราจะมีลานเท เราจะมีโรงสกัดนะครับเราจะมี refine นะครับแล้วก็ใครต่อใครอีกไม่กี่คน แต่ทุกคนยืนคนละมุมหมดเลยครับคนทั้ง3กลุ่ม4กลุ่ม5กลุ่มวันนี้เรานั่งคุยกันทุกสัปดาห์ครับและวันนี้ผมต้องเรียนท่าน Director อังคือว่าวันนี้ท่านขโมยเวลาประชุมผมนะครับจริงๆเวลานี้ 9:30 น.นะครับก็จะ
Overarching aim of making the European Union climate neutral in 2050. So it's not just about the imports into Europe, but also about the products produced in the European Union. And this Green Deal comes up with different policy measures. So it's around transition to a circular economy, zero pollution, farm to fork, so that's really on the agricultural sector. Leave no one behind, so it should be an inclusive development, which is super important for the palm sector. Financing this transition.
ทำน้ำมันไบโอดีเซลที่เติม B100 ลงไปในตัว B0 นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่าเราก็ต้องหาทางนะครับที่จะสร้างความร่วมมือทั้งในระดับของประเทศนะครับแล้วก็ในระดับของกลุ่มจริงๆแล้วกลุ่มอาเซียนก็คงมีบทบาทสำคัญนะครับที่จะช่วยกันผลักดันว่าตัวไบโอเจ็ตเนี่ยนะครับถ้าดู
ท่านด้วย
เดี๋ยวมีครับที่ได้เลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวเริ่มเลยละกันค่ะเวลาเหมือนพรรคการเมืองช่วงหาเสียงนะคะเราจะให้เวลากันอยู่ประมาณ
ช่วยหาเสียง
5 นาทีนะคะ จะได้ไปกินข้าวด้วยนะคะ
เดี๋ยวขอไป ที่สไลด์แรกเลยนะครับแนะนำว่า
ค่ะ
GGC เรานะครับอย่างที่ผมเกริ่น value ให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืนนะครับอันนี้ก็เป็นเป้าหมายของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่าตัวของเราเนี่ยมี Global Green DNA เป็นตัว CG นะครับเพื่อจะบอกว่า ธุรกิจของ GC เนี่ยเรามุ่งเน้นนะครับอยู่ในกลุ่มของ BCG เป็นหลัก และสุดท้ายนะครับเราก็บอกว่าเราต้องยั่งยืนก็คือตัว C compliance การที่จะยั่งยืนในทุกเป็น scope ใน scope หนึ่งนะครับก็คือเราทำอะไรเองได้เราก็ลด ใช้ 3 key strategy นะครับก็คือในเรื่องของการเรื่องของ efficiency driven ก็คือทำตัวเอง
ใน Product ที่เป็นผลิตภัณฑ์อาหารของ CPF นะคะวันนี้ก็มีความภูมิใจที่อยากมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเราทำอะไรมาบ้างนะคะในเรื่องของเป้าหมายนะคะในเรื่องของการดำเนินธุรกิจนะคะเราจะมี3เสาหลักในเรื่องของความยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารมั่นคงสังคมพึ่งตนและดินน้ำป่าคงอยู่เพราะฉะนั้นในเรื่องของ RSPO เนี่ยเข้าเสาหลักที่3ในเรื่องของดินน้ำป่าคงอยู่เรามีการจัดหาวัตถุดิบนะคะเรามุ่งมั่นที่จะ ขยายผลการจัดหาวัตถุดิบนะคะที่สามารถตรวจสอบย้อนหลังในซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านเรานะคะจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ในต่างประเทศโดยเฉพาะยุโรปนะคะก็จะเป็น
ไม่เห็น
Product ที่เป็นผลิตภัณฑ์ไก่ เป็นกลุ่มของอาหารทอดทั้งหลายนะคะที่เราใช้น้ำมันปาล์ม
มากเอาแบบ relax relax นะคะในสไตล์ของกูลิโกะเวลาพูดว่ากูลิโกะรู้จักไหมคะ
โอ้ยทานบ่อยมากค่ะ
กูลิโกะ แต่บอกป๊อกกี้รู้จักเนาะแต่ถ้าบอกกูลิโกะบางคนเอ๊ะอะไรนะนะคะก็เป็นเกียรตินะคะที่ได้มีโอกาสมาร่วม sharing แล้วกันนะคะในส่วนของกูลิโกะก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของฝั่งกูลิโกะนะคะแน่นอนว่า session วันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของ RSPO แหละแต่ว่าในส่วนของตัวเองเนี่ยที่เป็นตัวแทนองค์กรไม่ค่อยเห็นด้วย แอบชำเลืองมองนิดนึงคือตอนนี้เรามี overseas นะคะอยู่ที่ 18 บริษัทในกูลิโกะกรุ๊ปแล้วก็ใน 12 ประเทศ หนึ่งในนั้นคือไทยกูลิโกะแล้วก็อยากนำเสนอว่าทุกท่านน่าจะรู้จักญี่ปุ่นนะคะแล้วเป็นบริษัทแม่ของกูลิโกะไทยก็นำหน้ามาเหมือนกันสำหรับยอดขายไม่ใช่แค่มีเป้าหมายแต่ต้องขับเคลื่อนให้เกิดขึ้นจริงและต้องเร็วด้วยนะคะโอเคส่วนในเรื่องของสุดท้ายที่จะลิงก์สู่ Key Message วันนี้ อันนี้อาจจะให้เห็นภาพใหญ่ว่ากูลิโกะเรามีนโยบาย CSR ทั้งในเรื่องของ Packaging และในเรื่องของ
พืชดีมากเลย แต่จริงๆทุกแบรนด์ดีหมดนะครับ เดี๋ยวเดินไปที่มุมนู้นเนาะเพื่อนๆในอุตสาหกรรมนะครับ ที่มาร่วมในที่นี้แปลว่าทุกคนใจเหมือนกันละเรามุ่งมั่นเรื่องความยั่งยืนเนาะก็บริษัทเราก็ทำน้ำมันพืชบริโภคนะครับ แล้วก็ทำไบโอดีเซลนะครับ ปีที่ผ่านมาเนาะเราก็ส่วนใหญ่เราจะใช้น้ำมันปาล์มดิบประมาณปีละ4 ถึง 5 แสนตันนะครับ แล้วก็เป็นCSPO หรือน้ำมันปาล์มที่รับการรับรองใน RSPO เนี่ยปีที่ผ่านมาประมาณสัก50,000 ตันนะครับ เรา เป็นสมา
เท่าที่เห็นข้อ
ที่ implement ระบบนี้ก็ทางตัวเองก็เป็นตัวแทนเราภูมิใจมากที่ขับเคลื่อนได้และเราไม่ได้หยุดนิ่งแค่ป๊อกกี้เรา expand all brand ในกูลิโกะและก็ทั้งหมด 100% ในปี 2023 คือปีนี้นะคะแล้วก็ฝากทุกท่าน